เห็นคลิปนี้แล้วก็พี่ป๊อปปังปังก็รู้สึกตกใจจริงๆนะครับโอ้โหช่วงนี้ประเทศไทยเนี่ยอากาศมันร้อนจริงๆนะไม่น่าเชื่อจริงๆนะฮะสำหรับเก้าอี้สแตนเลสแบบนี้มันสามารถก่อเชื้อเพลิงได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แล้วเอาไปเตือนตัวเองหรือว่าเอาไประมัดระวังนะภายในบริเวณบ้านของเรานะฮะมันมีโต๊ะสแตนเลส ที่แบบ รับแสงอาทิตย์ได้ดีขนาดนี้แบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับไปสำรวจตรวจตาดูนะฮะถ้ามีนะเอาไปเก็บไว้ในที่ที่มันปลอดภัยนะเอาไปอยู่ในร่มนะครับอย่าเอามาตั้งตากแดดแบบนี้เนี่ยดูนะฮะคุณผู้ชมนะครับพอมันตั้งตากแดดแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันมีพวกวัสดุที่มันติดเชื้อเพลิงได้ง่ายเนี่ยอย่างเช่นพวกกระดาษถุงพลาสติกหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเศษไม้เนี่ยใบไม้นะครับคุณผู้ชมนะพอแสงพระอาทิตย์อ่ะมันสะท้อนมาลงที่เก้าอี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนนะฮะส่องมาที่เก้าอี้แล้วมันก็จะสะท้อนความร้อนเนี่ยไปหาพวกวัสดุที่มันติดไฟง่ายที่มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคุณผู้ชมดูนะเนี่ยฮะพอแสงพระอาทิตย์ตกลงมาที่เก้าอี้สแตนเลสนะฮะแล้วก็สะท้อนไปหาลังกระดาษนะครับเนี่ยก็จะเกิดเพลิงไหม้แบบนี้นะฮะค่อยๆไหม้ขึ้นทีละนิดทีละนิดแบบนี้จะบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วเราก็รู้สึกแบบ มันเป็นเรื่องที่แบบเอ้ยเราไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าไอ้เก้าอี้สแตนเลสแบบนี้หรือว่ากระจกเงาหรือว่าขวดน้ำที่เป็นแก้วใสพวกนี้นะฮะ มันจะเป็นแสงที่สะท้อนแล้วสามารถทำให้เกิดเชื้อเพลิงได้นะเพราะฉะนั้นลองไปสำรวจตรวจตาดูภายในบริเวณบ้านของตัวเองรอบๆบ้านเนาะที่มันสามารถรับแสงพระอาทิตย์ได้เนี่ยลองไปตรวจดูนะคุณผู้ชมว่ามี วัสดุกลุ่มนี้อยู่บ้างหรือเปล่าถ้ามีนะก็ไปเก็บไว้ให้ดีนะอย่าไปปล่อยไว้แบบนี้เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้เป็นอย่างมากแล้วคลิปนี้นะเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านโอ้โหใจหายมากเลยนะเอาเป็นว่าโชคดีที่มีคนผ่านมาเห็นเนาะ คิดดูว่าถ้าเกิดไม่มีใครผ่านมาเห็นเนี่ยโอ้โหมันอาจจะเกิดความเสียหาย ที่มันมากขึ้นไปกว่านี้ก็ได้นะครับก็เอาคลิปนี้มาฝากไว้เพื่อเป็นการเตือนใจหรือว่าเตือนอุทาหรณ์ให้เกิดความระมัดระวังในช่วงฤดูแล้งหน้าร้อนแบบนี้กันมากๆขึ้นนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะฮะ